วิทยาลัยการอาชีพด่านซ้ายเป็นสถานศึกษาชั้นนำในจังหวัดเลย ที่ชุมชนผู้ปกครองให้ความเชื่อมั่นและไว้วางใจ ว่าเป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นการจัดการศึกษาวิชาชีพ ที่ได้คุณภาพมาตรฐานการอาชีวศึกษา ตรงตามความต้องการของชุมชนและตลาดแรงงาน บริการวิชาชีพที่หลากหลาย ภายใต้การมีส่วนร่วม ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กระบวนการจัดการเรียนการสอนถือเป็นภารกิจหลักของผู้บริหาร ครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่ต้องบริหารงานร่วมกันอย่างมีระบบ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะทางด้านวิชาชีพ ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆ ประกอบด้วย ความสามารถในการคิด การแก้ไขปัญหา การใช้ทักษะชีวิตและความสามารถในการใช้เทคโนโลยี จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถปฏิบัติงานได้จริง สาขาวิชาช่างยนต์เป็นสาขาที่ได้รับความนิยมระดับต้นๆของสายอาชีพ เนื่องจากมีโอกาสในการประกอบอาชีพหลังจากการจบการศึกษา และทุกวันนี้ทุกครอบครัวมีรถอย่างต่ำบ้านละหนึ่งคันขึ้นไป ซึ่งการใช้รถก็จะมีระยะเวลาบำรุงรักษาทุกๆรอบ เช่น สาม เดือน หก เดือน หรือตามสภาพรถ วิชาช่างยนต์มีการจัดการเรียนการสอน เน้นการฝึกทักษะประสบการณ์ และการทดลองสิ่งใหม่ๆ ความรู้ที่ต้องเรียนคือ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเครื่องยนต์ การใช้อุปกรณ์ในงานช่าง วัสดุเชื้อเพลิง ถอดประกอบเครื่องยนต์ วิชากลศาสตร์ และวิชาเทคโนโลยีสมัยใหม่ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน เป็นสาขาที่เกี่ยวข้องกับเครื่องกลภายในโรงงาน หรือเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่ เช่น เครื่องกลึง เครื่องไส เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ การจัดการเรียนการสอนของสาขาวิชาช่างกลโรงงาน ให้ความสำคัญในการฝึกปฏิบัติควบคู่กับทฤษฎี โดยเน้นการให้ความรู้และทักษะต่างๆ เช่น ความรู้พื้นฐานเรื่องโครงสร้าง เครื่องยนต์ กลไก ความรู้เรื่องระบบการทำงานและการดูแลรักษา การซ่อมบำรุง สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ให้ความสำคัญกับการสร้างความรู้พื้นฐานด้านระบบไฟฟ้า การติดตั้งการเดินสายไฟฟ้า การต่อวงจรไฟฟ้าในลักษณะต่างๆ การตรวจเช็คระบบไฟฟ้า การตรวจซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า เป็นต้น สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ เป็นอีกสาขาหนึ่งที่เจริญเติบโตขึ้นทุกวัน เนื่องจากอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ มีความเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของผู้คนในสังคม ทำให้อาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์เติบโตได้ไม่หยุดมีงานตลอด เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องซักผ้า เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีระบบวงจร การจัดการเรียนการสอนก็เช่นเดียวกัน คือ เน้นทั้งทฤษฎีและฝึกทักษะปฏิบัติควบคู่กัน ให้เกิดทักษะและความชำนาญ สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ เป็นสาขาวิชาที่ต้องอาศัยทักษะและความชำนาญอย่างมาก อีกทั้งการฝึกฝนฝีมือเป็นสิ่งสำคัญ เพราะวิชานี้เชื่อมโยงกับการดำเนินชีวิตประจำวันของคน เช่น เก้าอี้โลหะ โต๊ะ ตู้ เตียง ชั้นวางของ โดยเฉพาะอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยต่างๆ สาขาวิชาการบัญชี เป็นสาขาวิชาที่มีตลาดรองรับ เนื่องจากการจัดตั้งบริษัทหรือห้างร้านต่างๆ ต้องมีเรื่องราวของการบัญชีมาเกี่ยวข้อง อีกทั้งการจ่ายภาษีต่างๆ การบัญชียังเป็นคำตอบได้ถึงผลกำไรขาดทุนของธุรกิจ หรือกิจการได้เป็นอย่างดี การจัดการเรียนการสอนเป็นเรื่องของตัวเลข การบันทึกข้อมูลการเงินในรูปแบบต่างๆ ตามกฎหมายที่เกี่ยวกับการบัญชี การใช้คอมพิวเตอร์เกี่ยวกับการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ นับวันจะมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของคนมากขึ้น โดยเฉพาะคนไทยเข้าถึงการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต การเรียนสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จึงมีโอกาสทำงานสร้างรายได้ หรือเป็นเจ้าของกิจการได้ง่าย เช่น การขายสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ต การเขียนโปรแกรม การเขียนโปรแกรมสคริปต์ขาย การสร้างหน้าเว็บเพจขาย สาขาวิชาคหกรรม อาหารและโภชนาการ เป็นสาขาที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต เพราะอาหารเป็นปัจจัยสำคัญต่อทุกคน ถ้าหากได้รับอาหารหรือโภชนาการที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ก็จะมีผลต่อคุณภาพชีวิตได้ การจัดการเรียนการสอนของวิชาคหกรรมอาหารและโภชนาการ จะเน้นทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ วิทยาลัยการอาชีพด่านซ้าย ได้พัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ทั้งด้านวิชาชีพ ด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษามีคุณภาพ สามารถออกสู่ตลาดแรงงานได้ เป็นที่ยอมรับของสังคม การันตีได้จาก รางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทาน และรางวัลนักศึกษารางวัลพระราชทาน ซึ่งถือเป็นรางวัลอันทรงเกียรติและภาคภูมิใจ